สวัสดีครับ ผมชื่อตูนตัง วันนี้มาพบกับ Coding EP 2 ครับ เรายังใช้ CodeCombat เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังแต่งตัวให้ฮีโร่ครับ เรามีชุดเกราะระดับด้วยนะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Move right.
วันนี้ภารกิจของเราคือการเก็บเพชรครับ ความท้าทายอยู่ที่ เราต้องเดินไม่ให้ศัตรูเห็นนะครับ
Type a movement command on line 3 to take your next step.
เมื่อเข้าใจแล้วก็ไปทำ coding กันเลย คำสั่งที่เราใช้ก็จะมี move left move right move up move down ครับ เราจะเลือกเส้นทางที่ไม่มีศัตรูนะครับ ซึ่งผมมีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้วครับ coding เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็กด run เล ย
Move right. Move right.
สุดยอด ไปเล
Move up.
ย ตอนนี้ฮีโร่เดิน เหมือนที่ผมวางแผนไว้เลย ครับ
Move right.
Stand Yuvi.
Victory ผ่านไปอีกหนึ่งด่านครับสำหรับ CodeCombat เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย